สวัสดีครับนักเรียน บทเรียนออนไลน์รายวิชาสังคมศึกษานะครับระดับมัธยมศึกษาปีที่สอง สำหรับ อี พี นี้เราก็มาเจอกันในเป็น อี พี ที่แปดนะครับ อี พี ที่แปดนี้เราจะเรียนต่อใน อี พี ที่เจ็ดที่เราเรียนไปนะครับในเรื่องของการพัฒนาการผลิตในท้องถิ่นตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ สำหรับ อี พี ที่เจ็ดนะครับนักเรียนเราได้เรียนในเรื่องของ หลักการของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นะครับ ปัญหาผลกระทบ รวมทั้งแนวทางแก้ไขในการผลิตสินค้าและบริการในท้องถิ่นเราไปแล้ว คราวนี้ เราจะมาดูว่าการประยุกต์ใช้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการผลิตสินค้าและบริการในท้องถิ่นเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ครอบครัวของนักเรียนเนี่ยมีการนำน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ดำเนินชีวิตหรือเปล่า นะครับ คิดว่าน่าจะมีนะครับเพราะว่าโดยทั่วไปนั้นครอบครัว ของแต่ละคนที่อยู่ในเขตชนบทนะครับมักจะมีการปลูกพืชผักสวนครัวไว้รับประทานเองใช่ไหมครับ หรือถ้ามีมากก็ถ้าเหลือจากการบริโภคเราก็นำไปขายหรือว่าแบ่งปันให้กับประเทศให้กับเพื่อนบ้านเรานะครับ การประยุกต์ใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย ส่งผลดีต่อครอบครัวของนักเรียนหรือไม่ ส่งผลดีใช่ไหมครับเพราะทำให้ครอบครัวของเราเนี่ยประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อผักอย่างน้อยๆผักเราก็ไม่ต้องไปซื้อเพราะเราปลูกไว้ใช้เอาไว้กินเองนะครับรวมทั้ง ลดโอกาสเสี่ยงต่อการ กินหรือว่าบริโภค สารสารเคมีต่างๆที่อยู่กับผัก นะครับเพราะว่าเราปลูกเองเราไม่ใช้สารเคมีนะครับ แล้วนักเรียนคิดว่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตของเราอย่างไร นะครับ ถ้า ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงก็จะทำให้เรารู้จักการประหยัดอดออมรู้จักประมาณตนรู้จักการใช้จ่ายอย่างมีเหตุผล เลือกซื้อสินค้าบริการ ต่างๆได้อย่าง เหมาะสมกับรายได้ของเราซึ่งจะเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีที่เกิดขึ้นกับตนเองเราและเป็นแบบอย่างที่ดีกับผู้อื่นด้วยนะครับ เรามาดูว่าการประยุกต์ใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในภาคเกษตรกรเป็นอย่างไรนะครับนักเรียน เป็นการส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยมีการจัดการด้านที่ดินและแหล่งน้ำในอัตราส่วนที่ว่า สามสิบ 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 แล้วก็สิบนะครับ ก็คือว่าสามสิบแรกเนี่ย ขุดสระไว้เลี้ยงปลาสามสิบที่สองปลูกข้าวไว้บริโภคนะครับสามสิบที่สามปลูกพืชไร่พืชสวนและ สิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายนะครับใช้สำหรับปลูกที่อยู่อาศัยปลูกพืชผักสวนครัวไว้กินไว้รับประทานในครัวเรือนเราแล้วก็เลี้ยงสัตว์ด้วยนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยเราเรียกว่าเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ ผมจะให้นักเรียนดูแผนภาพ อัตราส่วนการจัดสรรที่ดิน ตามหลักของเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับเห็นไหมครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปลูกข้าว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปลูกพืชไร่พืชสวนและ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปลูก ขุดสระเลี้ยงปลาที่อยู่อาศัยก็ สิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมทั้งปลูกพืชผักสวนครัวไว้รับประทาน แล้วก็เลี้ยงสัตว์ไว้ด้วยนะครับ เอามาดูขั้นตอนการประยุกต์ใช้เศรษฐกิจพอเพียงในภาคเกษตรกรรมมั่งนะครับ ขั้นที่หนึ่งเลยนะครับพึ่งตนเอง คือมีความพอเพียงเลี้ยงตนเองบนพื้นฐานของความประหยัดขจัดค่าใช้จ่าย ขจัดค่าใช้จ่ายในที่นี้ก็คือนักเรียนค่าใช้จ่ายที่มันไม่จำเป็น เราตัดทิ้งได้ไหมถ้าเราตัดทิ้งได้ ส่วนที่เราตัดทิ้งก็จะกลายเป็นรายได้ของเราที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ การรวมกลุ่มนะครับมีการจัดการรวมตัวในด้านสวัสดิการการศึกษาและพัฒนาสังคมชุมชนของเราอันนี้เป็นขั้นที่สองเนาะ และขั้นที่สามนะครับการร่วมมือก็คือสร้างเครือข่ายกลุ่มอาชีพและขยายกิจกรรมทางเศรษฐกิจให้หลากหลายโดยประสานความร่วมมือกับภาคธุรกิจภาคองค์กรพัฒนาภาครัฐภาคเอกชน ทั้งในด้านเงินทุนการตลาดการจัดการและข้อมูลข่าวสารต่างๆด้วยนะครับ เขียนลูกศรชี้ขึ้นนะครับจากขั้นที่หนึ่งถึงขั้นที่สามนะครับ คราวนี้เรามาดู <coughs> ประโยชน์ของเกษตรทฤษฎีใหม่มั่งว่ามีอะไรบ้างนะครับ ถ้าเกิดในกรณีอุทกภัยเนี่ยเกษตรกรที่เป็นที่ใช้เขาเรียกอะไรที่ทำเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยสามารถที่จะฟื้นตัวและช่วยตัวเองได้ในระดับหนึ่ง ในขณะที่รอความช่วยเหลือจากภาครัฐเพราะ เราปลูกและเรา ขุดสระเลี้ยงปลาไว้หลายอย่างเนาะ สองทฤษฎีใหม่เนี่ยสามารถสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรได้โดยไม่เดือดร้อนในเรื่องค่าใช้จ่าย เพราะเรามีหลายอย่าง รวมอยู่ในพื้นที่ของเรานะครับ แล้วก็สามประชาชนพออยู่พอกินไม่อดอยากเลี้ยงตนเองได้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ และส่วนที่สี่ก็คือในในหน้าแล้งเนี่ย มีน้ำน้อยเราก็สามารถนำน้ำที่เก็บไว้ในสระ มาใช้ในการปลูกพืชผักต่างๆที่ใช้น้ำน้อยโดยไม่ต้องรอจากน้ำจากชลประทานต่างๆนะครับ คราวนี้เรามาดูว่า การประยุกต์ใช้ เศรษฐกิจพอเพียงในการผลิตสินค้าและบริการในภาคธุรกิจมั่งว่าเขามีอะไรบ้างนะครับ หนึ่งเลยใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมคือใช้เทคโนโลยีที่ มีราคาไม่แพงมาก แต่ถูกหลักวิชาการนะครับสำหรับภาคธุรกิจ สองมีขนาดการผลิตที่เหมาะสม สอดคล้องกับความสามารถในการบริหารจัดการนะครับ สามไม่โลภเกินไปไม่เน้นกำไรในระยะ สั้นเป็นหลัก สี่ให้ความสำคัญความซื่อสัตย์สุจริตในการประกอบการไม่เอารัดเอาเปรียบ ผู้อื่นนะครับ ห้าให้ความสำคัญกับการกระจายความเสี่ยงจากการมีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายและมีความสามารถในการปรับเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยให้หลากหลายยิ่งขึ้นนะครับ หกให้ความสำคัญในการบริหารความเสี่ยงต่ำโดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่ก่อหนี้จนเกินความสามารถในการจัดการของเราครับ เจ็ดให้ความสำคัญในการตอบสนองตลาดภายในท้องถิ่น ภูมิภาคตลาดภายในประเทศและตลาดต่างประเทศเป็นหลักตามลำดับนะครับอันนี้คือการประยุกต์ใช้เศรษฐกิจพอเพียงในภาค ธุรกิจในการผลิตสินค้าและบริการต่างๆนะครับ คราวนี้เรามาดูว่า แนวทางการบริหารแบบพอเพียงของผู้ประกอบการผู้ประกอบการก็คือผู้ผลิตต่างๆนะครับมีอย่างไรบ้างนะครับหนึ่งต้องมีการบริหารจัดการที่ดีมีความโปร่งใส โดยมี ธรรมาภิบาลมีความซื่อสัตย์สุจริตมีการพัฒนาสร้าง ประสิทธิภาพและความเข้มแข็งให้กับธุรกิจของตนนะครับ สองการดำเนินชีวิตหรือการบริหารงานเนี่ยจะต้องมีสติรอบคอบไม่ประมาทนะครับโดยคำนึงถึงความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นได้ หลายๆอย่างนะครับ ต้องมีต้องพึ่งตนเองให้ได้มาก รู้จักเลือกใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมเพื่อนำมาช่วยในการผลิตและการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ และสุดท้ายก็คือมีความพอประมาณไม่ใช้ทรัพยากรสิ้นเปลืองเกินความจำเป็น ต้องมีสติในการใช้จ่ายการผลิตการบริโภคต้องเกิดความสมดุลซึ่งกันและกันนะครับ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนดูองค์ตัวอย่างองค์กรที่นำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้นะครับว่า โครงการพอแล้วดี The Creator เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ โครงการเนี่ยเป็นโครงการสร้างคนรุ่นใหม่ให้เป็นต้นแบบของสังคมบนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ มาผสมผสานกับความคิดสร้างสรรค์มีมุมมองใหม่ของความพอเพียงที่จะเปลี่ยนโลกทัศน์ของการทำธุรกิจครับอันนี้คือหลักการของโครงการนี้นะครับ โครงการ เนี่ยโครงการพอแล้วดีเนี่ย The Creator เนี่ยมีเป้าหมายที่จะนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ได้อย่างไรเรามาดูกันนะครับ จะมีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาผสมผสานกับความคิดสร้างสรรค์ โดยมีการนำมาต่อยอดในกระบวนการเรียนรู้นะครับเพื่อสร้างความสุขความพอใจและความสมดุลให้กับชีวิตในเมือง และต่างจังหวัดด้วยของผู้ประกอบการจากสายของธุรกิจเพื่อสร้างทัศนคติและวิธีการดำเนินงานไอ้ดำเนินงานแล้วก็ดำเนินชีวิตที่ยั่งยืนนะครับ <coughs> เรามาดู พันธกิจของโครงการนี้นะครับมุ่งมั่นที่จะสร้างการรับรู้และแรงบันดาลใจกระบวนการเรียนรู้ปฏิบัติอย่างสร้างสรรค์ให้แก่ผู้ประกอบการใหม่ ที่เข้าร่วมทำธุรกิจตามแนวหลักปรัชญาของเศรษฐกิจเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับ วัตถุประสงค์นะครับหนึ่งเลยเพื่อค้นหาคนรุ่นใหม่ที่ทำธุรกิจเพื่อความยั่งยืนและเป็นประโยชน์ต่อบ้านเกิดนะครับ สองเพื่อสร้างต้นแบบคนรุ่นใหม่ที่พอเพียงดำเนินชีวิตอย่างร่วมสมัยเป็น Active Lifestyle นะครับ สามเพื่อเปลี่ยนทัศนคติภาพพจน์ของคำว่าพอเพียงไม่ได้ใช้กับภาคเกษตรกรเพียงอย่างเดียวนะครับ แล้วก็สุดท้ายเลยเพื่อเป็นพลังให้กับชุมชนสร้างแรงบันดาลใจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอย่างเข้มแข็งนะครับ <coughs> เรามาดูแนวหลักแนวทางการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในการดำเนิน ธุรกิจของคนรุ่นใหม่ในโครงการพอแล้วดีเนี่ยมีอะไรบ้างครับการรู้จักประมาณตนคือการทำตลาดแบบพอดีคือการสร้างกลยุทธ์การตลาดแบบสมเหตุสมผลเป็นธุรกิจที่ตั้งอยู่บน การเอาใจใส่ต่อคนรอบข้างสิ่งแวดล้อมและ สังคมต่างๆนะครับ การดำเนินงานอย่างมีเหตุผลก็คือรู้จักตนเองในการทำธุรกิจโดยมีการวิเคราะห์สภาพขององค์กรเพื่อค้นหาจุดอ่อนจุดแข็ง หาวิธีการแก้ไขและพัฒนาต่อไปนะครับ การ สร้างภูมิคุ้มกันโดยมีการ ดำเนินธุรกิจภายใต้คำว่าบริหารความเสี่ยงเพื่อช่วย ให้ระดับและขนาดของความเสียหายที่เกิดขึ้นในอนาคตอยู่ในระดับที่ ไม่สูงเกินเป้าหมายที่เราวางไว้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่เรากำหนดนะครับ ต่อเลยนะครับ เงื่อนไขนะครับภายใต้เงื่อนไข เงื่อนไขความรู้ก็คือว่าเป็นปัจจัยสำคัญในการพัฒนาธุรกิจเช่นความรู้ในเรื่องของการวางแผนการตลาดต่างๆนะครับเงื่อนไขคุณธรรมก็คือการดำเนินธุรกิจภายใต้มโนธรรมคุณธรรมสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพไม่เบียดเบียนหรือว่าเอาเปรียบผู้อื่นนะครับ นำไปสู่นะครับ ความสมดุลมั่นคงและยั่งยืนของชีวิตเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมนะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับครูจะให้นักเรียนได้ลอง ทำแบบฝึกหัดนะครับจากแผนภาพนี้คือแผนภาพอะไรนะครับข้อที่หนึ่งนะจงอธิบายมาโดยละเอียดให้นักเรียนอธิบายแผนภาพนี้ว่ามันคืออะไรนะครับอธิบายมาโดยละเอียดนะครับ และข้อที่สองนะครับ ให้นักเรียนเนี่ย บอกการประยุกต์ใช้เศรษฐกิจพอเพียงในภาค ในการผลิตสินค้าและบริการในภาคธุรกิจว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งมีทั้งหมด เจ็ด ข้อนะครับให้นักเรียนตอบมาให้ถูกต้องนะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับครูก็ขอจบ เพียงเท่านี้ อี พี ต่อไปนะครับเราจะมา ทดลองทำแบบทดสอบกันดูบ้างว่าที่เราเรียนมาเรามีความรู้มากน้อยแค่ไหนนะครับ สำหรับ อี พี นี้ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ